สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจะโชคดีด้านใดบ้างแล้วการงานการเงินของท่านล่ะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงนี้นะคะจะมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะจะมีการนัดหมายเจรจาต่อรองในเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะและยังคงเดินทางบ่อยทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่งานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมานะคะช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้และทำงานนั้นสำเร็จค่ะ ปัญหาจะมีทางแก้ทางออกและที่สำคัญนะคะบางท่านจะได้เริ่มต้นใหม่กับงานใหม่ท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆของท่านจะเข้ามาท่านจะได้ทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะหากที่ผ่านมาท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามเดือนนี้ท่านจะได้ลงมือทำแน่นอนค่ะและจะได้เจอกับคนที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอด้วยนะคะการงานถือว่าโดดเด่นสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ก็จะมีความคืบหน้าจะไม่สะดุดหรือว่าหยุดอยู่กับที่แน่นอนในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะการติดต่อประสานงานก็จะราบรื่นขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา จะมีติดขัดอยู่บ้างแต่จะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ไวช่วงเดือนนี้ผลงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะและ connection ของท่านจะเพิ่มขึ้นท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นและบุคคลคนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านต่อไปในภายภาคหน้าช่วงนี้หากท่านกำลังทำอะไรอยู่และหากท่านคาดหวังกับสิ่งนั้นๆคาดหวังกับสิ่งที่ทำนะคะคาดหวังให้งานสำเร็จหรือว่าคาดหวังให้งานสำเร็จแล้วได้เงินนะคะขอให้ท่านตั้งใจทำให้เต็มที่เพราะท่านจะทำสำเร็จในที่สุดและหากได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตามอย่าบ่นอย่าเถียงอย่างงอแงอย่าบ่นค่ะช่วงนี้ให้ท่านนั้นมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่อย่าคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั้นกำลังกลั่นแกล้งเพราะสิ่งที่ชาวราศีเมษทำในช่วงนี้จะนำข่าวดีๆมาให้ให้ความสำเร็จให้ทรัพย์สินเงินทองนะคะผู้คนจะพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆมากขึ้นคนจะรู้จักท่านเพิ่มขึ้น งาน จะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง คนนิยมชมชอบในสิ่งที่ท่านทำ เป็นช่วงที่ผลงานโดดเด่น และคนรักและเมตตามีเสน่ห์นะคะ ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะ และหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้น ยังคงเหนื่อยนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเหนื่อยแล้วคุ้มค่าเหนื่อยแล้วได้ ผู้คนจะให้เกียรติและเกรงใจท่านมากขึ้น บางท่านก็จะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ ซึ่งท่านจะมีคนช่วยเหลือนำงานมาหยิบยื่นให้ และที่สำคัญโอกาสดีๆด้านการงานจะเกิดขึ้น ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม ท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้เหมาะแก่การทำการตลาดหรือว่าจัดโปรโมชั่นค่ะ พยายามมองหาไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าท่านจะขายดีขึ้น ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมา ในขณะเดียวกันนะคะ ท่านก็จะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น มีดวงได้ออเดอร์พิเศษพิเศษ ซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ช่วงดูช่วงนี้ดวงการงานโดดเด่น หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะ ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน จงลุยให้เต็มที่ค่ะ เหนื่อยหน่อยแต่อย่าได้ท้อแท้ ช่วงนี้ท่านยิ่งทำยิ่งได้จะไม่มีคำว่าเสียแรงเปล่าหรือว่าเหนื่อยฟรีนะคะ ที่ผ่านมาท่านทำอะไรก็มักจะติดติดขัดขัดถึงแม้ว่าได้มาก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่ากับที่ท่านลงทุนลงแรงนั่นเองค่ะ แต่ช่วงนี้ทำให้เต็มที่เหนื่อยก็อย่าท้อ เพราะว่าท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น หากทำงานประจำก็อย่าคิดว่ากำลังโดนกลั่นแกล้งอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้หลักไว้ผู้ใหญ่เริ่มที่จะไว้ใจท่าน และกำลังให้โอกาสท่านอยู่ ท่านดวงดีมากๆนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนมกราคมนี้ จะมีคนคอยช่วยเหลือหนุนหลัง support และให้โอกาส อุปสรรคปัญหามีแน่นอน และอย่าไว้ใจคนมาก อย่าประมาทคนในที่ทำงาน ให้ละเอียดรอบคอบ มีสติอยู่ตลอดเวลา อย่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เดี๋ยวความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านมีโชค มีลาภด้านการเงินนะคะ จะมีเรื่องเฮงเฮง มีเรื่องน่าชื่นใจเกิดขึ้นกับท่าน ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่าง เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้มา บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง ท่านจะหายใจหายคอเรื่องเงินเงินทองทองได้โล่งขึ้นค่ะ มีความสุขมีรอยยิ้มมากขึ้น มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยนะคะ หรือหากท่านกำลังรอคอยข่าวอะไรอยู่ก็ตาม ท่านจะสิ้นสุดการรอคอยในช่วงเดือนมกราคมนี้ ท่านจะได้รับข่าวนั้นๆนะคะ หากที่ผ่านมารายจ่ายของท่านมากกว่ารายรับ ท่านอึดอัดลำบากใจเรื่องเงินเงินทองทองพอสมควร ในเดือนนี้ท่านจะโล่งอกโล่งใจมากขึ้น สามารถจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้ดีขึ้น มีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจนะคะ ช่วงนี้คนรักและเมตตา มีคนนึกถึง มีคนให้ของขวัญของฝาก แม้แต่ตัวท่านเอง จับฉลากก็มือแม่น จับ มีโอกาสจับฉลากได้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆ และหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตาม ท่านจะได้ซื้อ บางท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่มีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านนะคะ เช่น ได้ซื้อทองคำซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ หรือว่าได้เสริมสวยเสริมหล่อได้ ซื้อกระเป๋า รองเท้ายี่ห้อดังราคาแพง หรือเป็นรุ่นที่ท่านอยากจะได้นะคะ จะมีเรื่องน่าดีใจเข้ามาค่ะ หากท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดอยู่ ท่านก็จะได้เงินนั้นมา และหากท่านใดที่พื้นฐานดวงดีๆนะคะ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และอยากจะช่วยเหลือใครท่านก็จะได้ช่วย อยากจะให้เงินใครใช้เป็นกรณีพิเศษ ท่านก็จะได้ให้ โดยรวมนะคะ การเงินดีขึ้น หากท่านมีสติในการใช้จ่ายไม่ตามใจตัวเองมาก ท่านจะมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆเลยทีเดียวค่ะ แต่หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะ เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณ นะคะ การเงินของท่านจะไม่แย่ หากมีปัญหาด้านการเงินขึ้นมาจริงๆ ท่านก็จะสามารถแก้ไขได้ และที่สำคัญ ช่วงนี้บุญเก่าหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง เมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังย่ำแย่ หรือว่ามีเหตุให้ต้องใช้เงิน จำเป็นที่จะต้องใช้เงินขึ้นมา เมื่อนั้นท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าน่าเหลือเชื่อ มีทางแก้ทางออกทุกครั้งไปนะคะ มาที่ภาระค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายของชาวราศีเมษมักจะเป็นรายจ่ายปกติ มีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาก็จริง แต่ก็มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านสามารถจัดการได้นะคะ เป็น เอ่อ เป็นช่วงที่ท่านตั้งใจจะไปไหนท่านก็จะได้ไป ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้าง และพบปะสังสรรค์ มีดวงได้ของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะ ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือคนนิดนึง เพราะว่าจะมีคนที่ท่านรู้จักบางคนค่ะ เข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่าน ระวังนะคะ ระวังท่านจะหลงคารม เชื่อในสิ่งที่เขาพูด ใจอ่อนขี้สงสาร และหากท่านเผลอให้เขาหยิบยืมเงินไปแล้วก็เท่ากับว่าท่านให้เขาได้ ได้ให้เขาไปฟรีๆ เพราะว่าโอกาสที่ท่านจะได้เงินคืนนั้นแทบจะเป็นศูนย์ ต่อให้เขาคืนเขาก็จะคืนไม่ครบตามจำนวนเงินที่ได้หยิบยืมท่านไป และคืนไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่เขาได้รับปากกับท่านเอาไว้นั่นเองนะคะ โดยภาพรวมการเงินดีขึ้นค่ะ ถามว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีคนรักและเมตตา ยื่นแขนออกไปก็ขอให้ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน สวัสดีค่ะ